สวัสดีตอนแลงค่ะพี่น้อง ทางแดงแดง มา ตากล้องสุดหล่อเรานะคะสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
มือปืนได้นี่ มือปืนใส่เบิ่งเบิ่งปืนดามไปทางไหนนี่ เออ นั่น เอาอันนี้มาจับกล้องนี่ นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องถามว่าเอ้าคือบ่อ่าน คือบ่โหดน้ำว่าซั่น เพิ่นก็โหดอยู่เดะล่ะพี่น้องยามมื้อแลง โหดอยู่ ก็โหดหม้องมันหม้องมันไงพู้นน่ะ หดมันจอกมาแจก เพราะว่ายามมื้อเช้าเปก็หดอยู่ ตอนนี้อั่นเพิ่นอั่นสินึ่งข้าวพี่น้อง สิพาไปเบิ่งบ้านหลังใหญ่พู้น ไป เราไปลุยกัน เราสิขี่รถมาอยู่บ่เพิ่นว่าจะจอดไว้นี่ เราเดินฝั่งนี้ใช่ไหมพอดี บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง แล้วก็ อัน หา หาชมยากเดะ บรรยากาศแบบนี้ นี่พี่น้องปกตินี่ ปกติทาง ทางเข้าบ้านนี่ ออกจากนี่ไปนี่สิเป็นป่าเลยเดะ เป็น เป็นต้นผักติ้ว ต้น ต้นแบบว่า ต้นไม้ข้างทาง เดี๋ยวนี้แปลนเอิดเติดเลย อืม แต่กี้ทางนี้ ทางนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มเป็นป่า เดี๋ยวนี้ก็เป็นเขาเจ้าถางออกแปนเอิดเติด อัน กกไม้ช่วงนี้น่ะมันก็บ่มีใบเนาะพี่น้อง แต่มันบ่ได้ตายเดะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็น มันผลัดเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนใบมันนะ ถ้าเป็น พี จี ฮอลแลนด์ก็ฤดูใบไม้ร่วง แต่ช่วงนี้เขาอั่น ตะเว็นสิตกดินพู้นนะงามงาม ต้นขี้เหล็กตัวนี้พี่น้องเห็นไหม ต้นขี้เหล็ก ที่สามกอกเด้อ อืม เป็นอย่างที่เสียงดัง ขาวเทียนขาวผู้ ขาวเป็นผู้ นี่พี่น้องนี่นะ บรรยากาศ เพราะว่าฝุ่นมันหลายเนาะพี่น้อง คนสัญจรไปง่าย ช่วงยามมื้อเช้าน่ะบ่สบายแรงเด้พี่น้อง อากาศอากาศมันมันมันเริ่มคือจั่งคือสิแบบว่า อ่าก็เหมือนเหมือนกับ เหมือนสิเป็นไข้แหน่แล้วก็เป็นหวัดลงคอ ก็เลยได้กินยาแก้หวัดยังเช้าไปไข้เลยกัน มาพาพี่น้องเข้าเบิ่ง อันนี้บ้านแม่แม่นี่ก็โอ้โหมีมีมีนกกระนั้นด้วยมีไก่งวงด้วยนะ ไก่งวงปีใหม่ นี่ปกติแล้วน้องคลิปแรกที่พี่น้องเห็นแล้วก็อยู่ลาวเราไปมาปูดินทางเข้าบ้านเนาะ คุณยายสวัสดีค่ะ สบายดีเนาะคุณยายคุณตา ขายส่งบ่นี่ขายส่งบ่นี่ สวยมากเลยนี่ค่ะดีดูนี่ สวยมาก นกยูงไก่งวงตัวนี้ไก่งวง อุ้ยมันตอดคนหรือเปล่านี่ นี่นะ อดีเข้ามา นี่เมื่อเช้านี่แม่บอกว่าเขาทำเขาปลูกผักอยู่เมื่อเช้านี้ ปลูกผักแค่ผักไว้พอได้กินน้องอยากมาน้องอยากมา <laughs> น้องอยากมาหา นี่ เพิ่นเอาต้นนั้นมาปลูก นี่อิหยังคือออกดอกแล้วนี่นะ อืม บ่ได้เปิดไฟทิ้งไว้บ่พอดี
บ่
นี่ไงเดี๋ยวจะเอาต้นนี้นะ เดี๋ยวจะเอาต้นนี้ สองต้นนี้อย่าอย่าไปใส่ที่ร้าน นี่ เพราะว่าซื้อกระถางมาแล้วนะ ก็จะเอาไปตั้งเอาไปตั้งไว้ <laughs> น้องไหน้ำก้นคุณนะ น้องไหน้ำก้น แล้วก็ ต้นนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าพอดี เหมือนกันไหม
บ่
คนละพันธุ์ใช่ไหมกับอันนั้น
อืม
คนละพันธุ์ แต่มันก็สวยดีนะ แต่ซุ้มกระถางอยู่ทางนี้ไปทางไหนเบิด ตายแล้ว นี้ก็จะเป็นแบบว่าไอ้ หลังบ้าน แม่ก็ทำความสะอาดอยู่ ห้องน้ำ อืม เมื่อคืนนี้น้องเพิ่นมาจัดวันเกิดอยู่นี่ได้พี่น้อง น้องเพิ่นมาจัดวันเกิดน้องวันเกิดของน้องดอน เขามาจัดอยู่ที่นี่แล้วก็ เพิ่นก็เลยมามากินอยู่ที่เพราะว่าเพิ่นอยากหลานตื่นอยู่พุ่น นี่แหละกกไม้ที่เพิ่นเอามาปลูกแน่ล่ะค่ะมันสิมีต้นมะกรูดอยู่ ห้องเพิ่นล็อกไว้บ่เลยนะ ไหนดูสิมีต้นมะกรูดหรือเปล่า มีต้นมะนาวของคุณยายตรงไหน นี่ว่าต้นมะม่วงมาจากอุบล นี่ว่าต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่พี่น้อง นี่นะ เออต้นมะม่วง มันก็บ่ได้ใหญ่ดอกเพราะว่า บางเทื่อนี่ ไอ้สัตว์มันก็อยากกินพวกแบ้พวกหยังมันก็กิน เอาบักยมนี่บักบักยมมื้อนั้นอันอันนั้นล่ะบ่
ฮะ
ฮะ มื้อนั้นบักยมหลายๆไปไสเบิดล่ะ
บ่
เพิ่นเพิ่นขึ้นชั้นเอาบ่ บอกเป้อยู่มื้อนั้นบักยมหลายๆเลยบอกว่าเอาคือบ่เอาลงมาดองแหน่เอาไว้กินยามบ่บ่มี ไม่ได้กินแปลนอยู่เต อันนี้พ่อบ่หามยังไม่เฮ็ดครัวตัวนี้นะ ออกมาต่อครัวบ่นี่ เราคืออนามัยบ้านเราแปลนดีแท้โอ้ดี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  มีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ดี โอเคแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปบรร ให้เบิ่งรอบรอบบ้านบรรยากาศตอนยามมื้อแลงอากาศดี เดี๋ยวสิเข้าไปทักทายคุณยายก่อนว่าสำบายดีบ่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสวัสดีค่ะ